เปิดแฟชั่นหลักล้านสาวมิวพันษาสวยสะกดในลุคที่ใส่ร่วมงานแกรนด์โอเ n อเร g ่นบูการีป๊อปอัพบูติกนัเซนโชชิดลมในลุคนี้ p r e s ซนต์เฮดบายแบรนด์เนมดอทต่างหูบูการีดีวัสดีเมียวีราคา118,000บาทสร้อยบูการีทูบกัสเนกเลสราคา8 7 0 0 0บาทด,ด้วยสเนดพีอีวายราคา1 8 0 0 0มบาทนาฬิกาบูการีเซมันติทูบกัสวอชราคา5 7 000, 4 0 0 0บาท กำไรข้อมือวงแรกบูการีทบูกัสเอทีนเคทีเยลโลโกเบสลิวิดเดมเนเพบสตัราคา4 3 6 8 0 0บาทแลกกำไรข้ Gold, 1, 000, 000, 000, อมือบูการีทบูกัสเอทีนเคทีเยลโลไวทแอลโรสโกเบลราคา3 2 8 0 0 0กอบาทแบรนบูการีสเปนติทบูการีราคา3 5 1 0 0 0บาทกระเป๋าบูการีสเปนติคูเร่ 19CTA Top Handle ราคา1 4 9 0 0 0บาทรองเท้าชูสลาววนูบักเอเบลริสพัมราคาประมาณ5,500บาท รวมแฟชั่นที่เอามาทั้งหมดในลุกนี้ของสาวมิวพันศาจะอยู่ที่2 7 8ล้0น้อบาท